สำหรับคนที่รอชมอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่คือคนที่สามครับคนที่สามครับ
ครับ
มาสายกี่นาทีครับ
เออยี่สิบครับ
ยี่สิบนาทีครับยี่สิบครั้งครับปฏิบัติไปนับดัง
หนึ่ง สอง สาม
กูว่าสิบครั้งก็แย่
สี่
เชื่อกูดิ จำไว้นะครับเด็กๆเวลาทำงานอย่าไปสายนะครับเพราะว่าถ้าคุณสายคนอื่นเขาจะเดือดร้อนนะครับกองถ่ายต้องนั่งรอคุณตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปสาย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม
ไหววะ
สี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด
สามสี่ห้า
แปด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบ
วิทย์เป็นเพื่อนเดี๋ยวมันจะเหนื่อย
เห็นไหม